สวัสดีค่ะ จิ๊บปกฉัตรนะคะ ก็เป็นพิธีกรแล้วก็นักแสดงค่ะ
ครับผมมีผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นคุณแม่ค่ะ แล้วก็ทริปนี้ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้พักงานอยู่ค่ะ เพราะว่ากำลังตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ทริปสุดท้ายค่ะ ที่สามารถเดินทางได้นะคะ ก่อนที่จะแบบอายุครรภ์เกินอะไรเงี้ย ก็ตัดสินใจว่าจะไปยุโรปค่ะ และตัวจิ๊บเองก็เลือกใช้ Visatogo ค่ะ ที่เป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องวีซ่าให้ค่ะ
ครับผมแล้วการบริการของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำทุกคนเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้จัก Visatogo นะคะ แค่รู้จักบริษัทเดียวรู้จักที่ที่เดียวเนี่ยคุณก็สามารถยื่นวีซ่าแล้วก็จัดการเรื่องเอกสารวุ่นวายต่างๆ ความปวดหัวต่างๆ ในการยื่นวีซ่าทุกประเทศบนโลกเนี้ยจบได้เลยค่ะที่ Visatogo ค่ะ
สนใจสอบถามเรื่องวีซ่า คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ และเลือกสาขาที่คุณลูกค้าสะดวกได้เลยครับ และเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ